10 รถ RC สุดคลาสสิกค่ายทามิย่าใครชอบเล่นรถบังคับวิทยุ คงรู้จักยี่ห้อนี้ โดยพวกเขาทำออกมามากมายหลายรุ่น แต่นี่คือ 10 รุ่นที่ได้รับการยอมรับว่าเจ๋ง Tamiya The Grasshopper รถบักกี้เจ้าของฉายาตั๊กแตน ออกมาเมื่อ 31 ปีก่อน โดยภายในมาพร้อมมอเตอร์ 380 เหมือนกับ Holiday Buggy และมีราคาไม่สูง ทำให้กลายเป็นขวัญใจผู้เริ่มต้น เข้าสู่วงการรถบังคับวิทยุ จนประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยมีการทำรุ่นรีเมคออกมาด้วย
Gotta get on down.
Tamiya Monster Beetle ผสมผสานระหว่างตัวเด่น อย่าง Sand Scorcher หรือบอดี้แบบ VW Beetle กับล้อบิ๊กฟุตโดยเป็นหนึ่งรุ่นแห่งความทรงจำที่สาวกทามิย่าเก็บสะสมเป็นคอลเล็กชั่น ซึ่งก็ยังเป็นรถบังคับวิทยุ ที่ได้รับความนิยมมาจนบัดนี้ ภายใต้ราคาซื้อหาที่สูงมาก เป็นอันดับต้นๆด้วย Tamiya Racing Buggy Sand Scorcher ออกมาสู่สายตาสาวก เมื่อเดือนธันวาคมปี 1979 มากับตัวถังและหน้าตาสุดสปอร์ต แบบ VW Beetle ของจริง สามารถปรับแต่งได้ โดยเป็นรุ่นสุดพิเศษ ที่สาวกตามหากันให้ควักอีกรุ่น จนต่อมามีการทำออกมาอีกครั้ง และพวกเขาก็ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของมัน Tamiya The Hornet ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง หลังจากเปิดตัวมาเมื่อปี 1984 เป็นพี่ชายใหญ่ของรุ่น Grasshopper ด้วยตัวถังแบบเดียวกัน แต่รุ่นนี้มากับมอเตอร์ 540 และบอดี้จากพลาสติก lexan ที่เบาและทนทาน จากนั้นก็มีรุ่นน้องคลอดออกมาอีก Tamiya Holiday Buggy แม้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ ที่ speed ลดลงมาหน่อยอย่าง 380 แต่ด้วยราคาที่ไม่สูงและความน่ารักทำให้ได้รับความนิยม ก่อกำเนิดเมื่อปี 1980 ในสไตล์ตัวถัง Sand Rover โดยทำออกมาอีกครั้งด้วยตัวถังใหม่ DT-02 และขายในราคาไม่สูงเช่นเคย เพื่อสืบทอดตำนาน Tamiya Fast Attack Vehicle คันนี้โดนใจคนรักรถบักกี้สายทหาร โดยมีชื่อย่อว่า FAV ถ้าไม่นับว่ารถเป็น RC นี่คือโมเดลรถที่ดูเท่มากอีกคัน ภายในขนาดเท่านี้ Team Associated RC10 รถบักกี้ระดับแชมเปี้ยนจากสหรัฐ ฉบับมินิคลอดออกมาเมื่อปี 1984 โดยเปิดโอกาสให้ผู้เป็นเจ้าของ ปรับระบบการขับเคลื่อนของทั้ง 4 ล้อได้อย่างอิสระ อีกทั้งยังมาพร้อมกับตัวถังอลูมิเนียมอลลอย ภายใต้โครงสร้างแบบโมโนโคคอก ที่ดีไซน์มาได้อย่างลงตัว Tamiya Wild One รถบังคับแนวบักกี้ ที่ได้รับการยอมรับเรื่องความคลาสสิกมากที่สุดในปี 1985 ภายใต้ขนาดเท่านี้ แต่มีdetail สวยงามและน่าหลงใหล Tamiya The Fox ตัวถังดีไซน์ออกมาดูเท่ ในสไตล์ออกตะลุยแบบจริงๆ คือแค่เพื่อให้เพรียวลม พร้อมล้อสีทอง ออกมาเมื่อปี 1985 และโด่งดังมากมาย Tamiya Hotshot Tamiya เปิดตัวรถบังคับวิทยุ แนวบักกี้สุดเฟี้ยว แบบขับเคลื่อน4 ล้อรุ่นแรก เมื่อปี 1985 ซึ่งได้รับความนิยมมาก จนกลายเป็นตำนานถึงทุกวันนี้ โดยถือเป็นรุ่นคลาสสิกอย่างแท้จริง ถึงขนาดว่าแทบไม่มีการอัปเดตครั้งใหญ่ ในรุ่นต่อมา เพื่อรักษาความเป็นตัวตนไว้ ถูกใจกดไลค์โปรด Subscribe ข้างล่างขอบคุณ